กะเพรามานี่ชัดเจนมากรสชาติจัดจ้านครับ สวัสดีครับ เจอกับบูม Jomreview รีวิวทุกสิ่งอย่างบนโลกใบนี้ครับ วันนี้อยู่ในช่วงของกินไหนดีกดไหนดีนะครับ วันนี้มื้อเที่ยงจะกินอะไรดีครับ เข้ามาที่ ไลน์แมน แล้วผมก็หามาหาเลือกนะครับ ว่าจะกินอะไรดีนะครับ มีหลายร้านเยอะแยะมากมายเลยนะครับ Delivery เราก็หาโปรที่ส่งถูกใกล้บ้านก็ได้ครับ สนใจเป็นตัวนี้นะครับ ร้าน บ้านกะเพราหอมเตาถ่านนะครับ ทีนี้ประมวลผลออกมาครับเนี่ยแปดสิบห้าบาทก็คือข้าวกะเพราหอยแมลงภู่ไข่เจียวนะครับ ส่วนข้าวราดกระเทียม ที่เป็นกุ้งนะครับ ก็เก้าสิบห้าบาทมีโค้กด้วยโค้กซีโร่นะครับ รวม เบ็ดเสร็จทั้งหมดอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบสองบาทครับ มีส่วนลดสิบห้าบาทที่ตะกี้ผมกดคูปองครับ ตอนนี้บ้านกะเพราหอมเตาถ่านครับ สถานะคือกำลัง ทำข้าวให้เราอยู่นะครับ ต้องรอพี่ไรเดอร์สักครู่ครับ ครับ ตอนนี้พี่ไรเดอร์ก็จะมาถึงแล้วนะครับ นี่ฮะ อีกไม่กี่นาทีก็น่าจะถึงแล้วล่ะครับ เพราะตอนนี้อาหารเสร็จแล้วกำลังเดินทางมานะครับ ใช่ไหมครับร้านข้าวกะเพราเตาถ่านป่ะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ นี่นะครับ ข้าวกุ้งกระเทียมกับ พริกเผา หอยแมงภู่นะครับอ่ากะเพราหอยแมงภู่ครับ นี่นะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปรีวิวกัน แล้วก็มีโค้กซีโร่ครับ โอเคครับ จัดจานมาเรียบร้อยนะครับ ทั้งกุ้งกระเทียม ไข่ดาวนะครับ มาไข่ดาวซะหน่อยครับ เดี๋ยวชิมกันเลยครับตรงนี้เลย ที่ร้านเขาให้พริกกระเทียมมาพร้อมนะ บ้านกะเพรา หอมเตาถ่านนะครับ นี่นะฮะ นี่ ประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวชิมกันเลยครับ โอเคชิมแล้วนะครับ มีความหอมกระเทียมนะครับ กุ้งก็สดประมาณนึงนะครับ ไม่ถึงกับสดมากนะครับ ไข่ก็ไม่สุกจนเกินไปครับ ข้าวก็ปกติน่าจะเป็นข้าวเสาให้ปกติครับ แต่กลิ่นกระเทียมชัดเจนให้กระเทียมมาดีครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาต่อที่เมนู ข้าวหอยแมงภู่ครับ เป็นกะเพรานะครับ ไข่เจียวนี่นะ โอ้หอยแมงภู่มาแบบนี้เลยนะ เดี๋ยวต้องชิมกันหน่อยว่ารสชาติจัดจ้านแค่ไหนนะครับ ไปเลยครับ ชิมกันเลย โค้กฟรีครับ โค้กซีโร่ฟรีก็ข้าวพร้อมเครื่องดื่มพร้อมนะครับ โอเคครับ หอยแมงภู่มาดีเลยนะครับ สดในระดับที่โอเคเลยนะครับ ใบกะเพราชัดเจน กลิ่นกะเพรามานี่ชัดเจนมาก รสชาติจัดจ้านครับ มีความเผ็ดในระดับหนึ่ง ไข่เจียวไม่ ไม่อมน้ำมันจนเกินไปนะครับ แล้วก็ข้าวก็ เป็นข้าวเสาให้เหมือนกับตัวข้าวกุ้งกระเทียมนะครับ เมนูนี้ผ่านเลยครับ ถือว่า รสชาติดีเลยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ สองเมนูวันนี้นะครับ กินอะไรกดอะไรนะครับ คลิปหน้าจะเจอกันใหม่นะครับ กับร้านไหนนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันใหม่ครับ คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ